สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษพิเศษพิเศษมาส่องคนรักเก่ากัน คนรักเก่าของคุณค่ะ มากันที่ธาตุนะคะ อาจารย์ทำเป็นธาตุนะธาตุดินนะคะ เป็นคนรักเก่าที่คุณเบรกไปแล้วไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คุยกันแล้ว แบบว่าเลิกกันไปแล้ว 3-4 วันเลิกกันไปแล้วเดือนหนึ่ง2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนที่เลิกกันไปแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง และคุณเป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์นี้ โอเคไหมสวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคน นะคะ เรามาส่องคนรักเก่ากันธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตคุณทั้งนั้นนะคะ เป็น general reading เป็นดวงทั่วๆไป ดูเป็นขำๆดูเป็นบันเทิงดูเป็น guideline ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นนะคะ ดูแล้วชิวๆอย่าไปซีเรียสอย่าไปนี่กับมันมากนะคะ โอเคไหม มาดูสิ มาดิน ส่องคนรักเก่าสถานการณ์ของคุณ เดี๋ยวอาจารย์เอาไพ่ของสถานการณ์ของเขาอาจารย์จะใช้ไพ่2ชุดนะคะ สถานการณ์ของคุณ สถานการณ์ของเขา ใช้ไพ่2ชุดเนาะโอเค มาค่ะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้จะดิน ขอพลังงานหลักคุณ1ใบก่อนดิน The Empress The Empress คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับอะไรคะ มีความรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่ ขอไพ่คุณ5ใบก่อนเนาะ ขอไพ่คุณ5ใบสิจ้าดินจ๋า ขอไพ่เขา5ใบ ว้าว เจอ10ดาบทำไมจ้าดินจ๋า เกิดอะไรขึ้นกับคุณ อ่ะ โอเค อ่ะ สถานการณ์ของคุณนะคะ The Empress คือตอนนี้คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเหรอคะ มีความรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิต แบบ The Empress จริงๆ คุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ มีความพร้อมระวังนะ ถ้าเป็นผู้หญิงระวังตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำเขาท้อง หรือแฟนคุณไปทำเขาท้องก็เป็นได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะแฟนคุณจะไปทำเขาท้อง การเริ่มต้นใหม่ของคุณ คุณกลับมารักตัวเองไหม กลับมารักตัวเองมาโฟกัสกับงานกับเงิน หรือการเริ่มต้นใหม่กับอะไรล่ะ กับอะไรคะ The Empress เป็นไพ่ที่ดีนะ คุณอาจจะมาโฟกัสกับงานกับเงิน กับชีวิตทรัพย์สินให้ได้ความมั่นคงกับฐานะการงานการเงินของคุณมากกว่านี้ก็ได้ขออีกใบหนึ่ง3ดาบ <laughs> เริ่มต้นใหม่กับความรักที่มันเจ็บปวดนะจ๊ะ มี3ดาบ ตอนนี้คุณเจ็บปวดกับอะไร กับความรักที่ผ่านไปแล้วเหรอ ความรักที่เขาเลิกกับคุณ หรือความรักที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือความรัก ที่เขาไม่เริ่มต้นกับคุณ คุณถึงคิดจะเริ่มต้นใหม่จ๊ะดินจ๋า ไพ่5ใบของคุณอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณคิดถึงเขานะ คุณรักเก่า รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของรักต่างวัย ต่างภาษาต่างชาติ ต่างศาสนา รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักที่ คนรักเก่าอดีตประถมมัธยมเนี่ยคุณคิดถึงเขาอยู่คุณคิดถึงเรื่องเก่าๆคนรักเก่าๆความผูกพันกับคุณอาจจะเป็นรักที่ครั้งก่อนรักเก่าที่บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะคุณคิดถึงเขาน่ะใครคนนั้นของคุณถึงคุณจะเลิกกับเขาไปแล้วหรือคุณจะได้ไม่ได้การเลิกอาจจะการเงียบไปไม่คุยกันไม่ได้ความชัดเจนไม่ได้อะไรประมาณนี้อย่างนี้ก็คือการเลิกไปแล้วนะคะ คุณกำลังทำใจคุณกำลังทำใจ balance จิตใจคุณเองอยู่ค่ะคุณอยากได้โอกาสจากเขานะอาจารย์มองเห็นการขอโอกาสอยากได้โอกาสการพัฒนาโอกาสอยากส่งสารไปถึงเขาคุณเจ็บเพราะเขาอ่ะ10 ดาบดิ้นกระเดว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 เจียนตายเลยค่ะแต่คุณก็พยายามจะฝืนก้ำกลืนคุณแล้วก็พยายามเดินออกมาจากตรงนี้เพราะว่าถ้าเขาไม่สนใจคุณในความสัมพันธ์ที่เขาไม่สนใจคุณเขาไม่รักคุณเขาไม่แคร์คุณคุณก็พยายามที่จะโฟกัสและเดินออกมาจากจุดนี้เช่นกันโอเคเราไปดูสถานการณ์ของเขาบ้าง ของคนที่คุณรักน่ะสถานการณ์เขาเป็นไงตอนนี้ คนที่คุณรักคนที่คุณเลิกไปแล้วคนที่นิ่งไปคนที่เบรกกับคุณคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณอะไรก็ได้บางคนเบรกไปแล้วเป็นปี เขาคิดยังไง ตอนนี้คุณเองเนี่ยคุณทุกข์มากเลยนะ10 ดาบคุณรู้สึกทุกข์ทรมานกับความรักตรงนี้ คิดถึงเขาเหรอคะคิดถึงเขาก็ไปหาเขาสิมาเขาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ของเขาค่ะ สถานการณ์ของเขาเขาเป็นยังไงบ้าง พลังงานเขาล่ะเขาเครียดเหมือนกันนะเขาเครียดเหมือนกันนะคะเขาจิตตกเหมือนกันนะเครียดนอนไม่หลับทีเดียว เขาคิดพะวงถึงตัวคุณอยู่เช่นกันนะคะขอไพ่5 ใบ เดี๋ยวนะวางไว้ตรงนี้ ที่มันไม่พอแล้วมั้งเนี่ย เขาเครียดค่ะเขารู้สึกถึงคุณนะเขารู้สึกถึงคุณเขายังอยากคุณเขายังอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะเขายังอยากให้คุณกลับมานะคะ คนที่คุณรักอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้รักต่างวัยคุณเป็นเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็เป็นไปได้เขาอยากจบจริงๆแล้วคุณสองคนเนี่ยจบกันไปแล้วล่ะจบจากความรู้สึกก็ได้จบจากความรู้สึกจบที่ความรู้สึกที่มันไม่ดีเขาก็เป็น The World ค่ะเขาไปเริ่มต้นใหม่ของเขาแล้วนะแต่ถามว่าเขายังอยากมีคุณไหมมียังอยากมีเขายังอยากกักคุณไว้อยากมีจริงๆเขามีคนคุยเยอะแยะเลยคนคุยนะคะ นัดลักษณะของคนคุยอ่ะ เขาพยายามไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหา ความมั่นคงวางแผนหาความมั่นคงจริงๆเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะต่อให้เขาบอกคุณยังไงต่อให้เขาพูดกับคุณยังไงแต่เขาก็ยังอยากกลับมาเขาอาจจะไม่ไว้ใจคุณก็ได้เขาคิดว่าเขาเป็นช้อยสำหรับคุณซึ่งถามว่าเขายังมีความรักให้กับคุณไหมยังมีน้อยนิดยังมีน้อยนิด Page of Cup เขารู้สึกได้ถึงในความรู้สึกเขาเครียด นอนไม่หลับทีเดียวโอเค อ่ะ ทำไมคุณกับเขาทำไมคุณถึงเลิกกับเขาล่ะ ทำไมคุณถึงเลิกกับเขาล่ะดิน ทำไมคุณถึงเลิกกับเขาคะ ทำไมคุณถึงเลิกกับเขา ทำไมคุณถึงเลิกกับเขา เพราะเขาไม่ไว้ใจคุณค่ะ ว้าว เพราะเขาไม่ไว้ใจคุณ อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะรอคุณมากรอคุณมานาน รอความสัมพันธ์ที่มันมีการพัฒนาแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้พัฒนา แล้วคุณนิ่งใส่เขาน่ะจริงๆคุณมีช้อยเยอะมีตัวเลือกเยอะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะด้วยและคุณก็คุยกับคนหลายๆคนซึ่ง ถามว่าทำไมคุณถึงโสดล่ะทำไมถึงเลิกกับเขาล่ะเพราะว่าเขาไม่ไว้ใจคุณน่ะเพราะคุณทำอะไรลับหลังเขาคุณมีคนคุยเยอะคุณมีช้อยเยอะ แต่คุณเพิ่งคิดได้ที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์เหรอคะ ขอดูสิ คุณแค่อยากกักเขาไว้เฉยๆ คุณแค่อยากกักเขาไว้ ในความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่าคุณจริงจังจริงใจกับเขาไหมก็ไม่นะแค่อยากกักเขาไว้แค่เป็นความผูกพันแค่อยากมีเขาไว้เพราะคุณก็มีช้อยเยอะแยะมากมายคุณก็คุยกับคนอื่น ลับหลังเขาคุณมีคนที่คุณคุยมากมายก่ายกองหลายคนช้อยเยอะเชียร์ นะคะแต่คุณมองว่าเขาอาจจะเป็น The Empress ของคุณก็ได้คือผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เป็นโปรไฟล์ดีอะลักษณะคนเก่งเป็นเจ้าของกิจการเป็นลักษณะของมีงานที่ดีมั่นคงมีฐานะการเงินที่ดีชีวิตดีๆคุณมองเขาว่าเขาโปรไฟล์ดีคุณเลยมองว่าเขาเป็นช้อยที่ดีสำหรับคุณอะ มาดูเขาสิ ทำไมเขาถึงเลิกกับคุณคะ ทำไมเขาถึงเลิกกับคุณคะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาพยายามที่จะต่อสู้ที่ผ่านมาเขาพยายามที่จะต่อสู้พยายามจะรักษาคุณไว้แล้วล่ะแต่ถ้าเมื่อมันไม่ได้ เขารู้ว่าคุณมีคนอื่น เขารู้ว่าคุณมีคนอื่น เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากจะได้ความชัดเจนกับคุณแต่คุณไม่ได้ให้ความชัดเจนเขาเลย ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาเหนื่อยกับคุณมามากเขาเหน็ดเขาเหนื่อยเขาหนาวเขาแบกความรู้สึกที่มันไม่ดีในใจของเขามานานเนิ่นนานเกินไปแล้วเขาถึงพยายามตัดคุณออกจากชีวิตของเขาให้ได้แต่ถามว่าเขายังมี passion กับคุณไหมยังมีความชอบคุณแต่เขารู้ว่าคุณมีคนอื่นเขารู้ว่าคุณมีคนในความสัมพันธ์มากมายเขารู้ เขาพยายามจะไปโฟกัสกับชีวิตของเขาให้มากที่จะไม่เอาใจของเขามาผูกกับคุณไว้อะเขาเลยพยายามตัดคุณพยายามปิดกั้นทางอารมณ์ทางความรู้สึกบางคนบล็อกกันไปจริงๆบางคนบล็อกทางอารมณ์ทางความรู้สึกนะคะโอเคไหมอ่ะไปต่อ คุณล่ะ คิดถึงเขาไหม คุณคิดถึงเขาไหมคะ คุณคิดถึงเขาไหม มาดูกันสิ คิดถึง คุณอยากได้เขากลับมา คุณยังมี passion กับเขา แต่ถ้าถามว่า เดี๋ยวนะ ขอสัก5ใบก่อน คิดถึงค่ะ คุณอยากได้เขาไว้ แต่ถามว่าในความคิดถึงของคุณเองนะคุณก็มีอีโก้ของคุณ คุณมีศักดิ์ศรี คุณมีอีโก้ ถ้าคุณคิดถึงเขาแล้ว และคุณ ถ้าคุณคิดถึงเขาแล้ว แล้วคุณจะไปขอความสัมพันธ์ ขอโอกาส หรือขอความสัมพันธ์จากเขาเนี่ย เขาก็ไม่น่าให้ เพราะว่ามันมีทั้ง9ถ้วย9เหรียญ คุณรักตัวเอง เขาก็รักตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ย คุณคิดถึงคุณอยากได้เขาไว้ในความสัมพันธ์แหละ แต่ ขออีกใบค่ะ นั่น คุณไม่เลือกเขาหรอก คุณไม่เลือก จริง ในความคิดถึงของคุณเนี่ย คุณอย่างที่บอกเขาเป็นช้อยที่ดีของคุณแหละ แต่ถามว่าคุณเลือกเขาไหม คุณก็ไม่เลือก ความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับว่า ถ้าเขาดีเกินไป ถ้าเขามีคนอื่นเยอะแยะ หรือเขาเองก็อาจจะเห็นคุณว่าคุณดีเกินไป มีคนอื่นเยอะแยะ คุณก็ไม่เลือกเขา เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคุณมันว้าวุ่น ว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ถึงไม่มีเขาคุณก็คุยกับคนอื่นเหมือนกัน โอเค เขาล่ะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขากลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ เขาอยู่เขาก็เจ็บ เขาไปเขาก็เจ็บ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะคุยกับคนที่ราศีกรกฎค่ะ เมษสิงห์ธนู ไฟ เมษสิงห์ธนู เดี๋ยวนะ ลม เมถุนตุลกุม เขาคิดถึงคุณไหม จริงๆ เขายังมีใจให้กับคุณนะ เขายังมีใจ แต่เขาไม่เห็นประโยชน์อันใดที่จะกลับมาหรือมารื้อฟื้น เหมือนตอนนี้ชีวิตเขาก็มีความสุขดีแล้วค่ะ เขาก็เลยไม่อยากรื้อฟื้นความทรงจำที่มันเจ็บปวดของเขา ที่มันต้องแบกรับภาระที่ในความทรงจำที่คุณไม่เคยใส่ใจเขา เพราะฉะนั้นเขาอยากเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ เขาคนคนนี้ค่อนข้างจะใช้ สมองมากกว่าใช้ใจ เขามองดูแล้วว่าถ้ากลับมาก็เป็นเหมือนเดิมอีก เขาต้องเจ็บเหมือนเดิม ทุกข์เหมือนเดิม สู้เขาอยู่แบบนั้นโดยที่ลืมคุณไปซะดีกว่า ประมาณนั้นค่ะ โอเคไหม ยังไงต่อ แล้วความสัมพันธ์นี้ล่ะ จะเป็นยังไงในอนาคต ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในอนาคต อีกหนึ่งคำถามนะคะ ความสัมพันธ์นี้ คุณจะเสียใจ คุณจะเสียดายกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณใส่ใจคุณให้เขา คุณไม่ทุ่มเทใจให้เขามากหรอก คุณเครียดนะ คุณเครียด คุณบอกว่ามันยากลำบาก คุณเป็นคนที่เจออะไรมาเยอะ เจออะไรมาเยอะ เจออะไรมาแยะ คุณพยายามจะปิดกั้นอารมณ์และการสื่อสารไหม คุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณคะ คุณพยายามจะปิดกั้นอารมณ์คุณแหละ แต่ถามว่าคุณเสียใจไหมเสียใจ เสียใจ เสียดาย แต่คุณบอกว่าคุณอาจจะแบบ คุณให้เขามาเยอะแล้ว คุณทำดีที่สุดแล้ว ถ้าในเมื่อเขาไม่เห็น คุณก็พร้อมจะตัดเขาออกจาก ชีวิตเหมือนกัน อยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน บางคนบล็อกกัน บล็อกใจ คุณก็บล็อกใจ เขาก็บล็อกใจ ชอบกันรักกันแต่ไม่ได้กันประมาณนั้น คุณเสียใจนะ เสียดายด้วย คุณอาจจะยังอยากที่จะพูดคุยกับเขาให้ได้ความกระจ่างมากกว่านี้หรือเปล่า การสื่อสาร การพูดคุย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในอนาคตเขาคิด ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในอนาคต เขาคิดไหม คุณถือดาบเขาก็ถือดาบค่ะ เขาบอกว่าเขามีความสุขดีแล้ว เขามีความสุขดีนี่ไง ต่างคนต่างคิดไปคนละมุมค่ะ คุณมี6เหรียญ เขาก็มี6เหรียญ เขาเป็นเด็กกว่าคุณไหมคะ เขาค่อนข้างอารมณ์ร้อนทีเดียว เขาไปเริ่มต้นใหม่กับความสุขของเขา คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง อาจจะมีชื่อเสียง อาจจะเป็นคนเก่งแบบเป็นผู้หญิงแถวหน้าผู้ชายแถวหน้าหรือคนรู้จักมากมายก็ได้ เขาบอกว่าคุณเคยได้ยินไหมคะ เคยมีความสุข คุณเคยเป็นความสุขของเขา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เขาบอกว่าเขาให้คุณมาเยอะแล้ว แต่ความรู้สึก แต่คุณไม่เคยให้อะไรเขาเลย เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมุ่งหน้าไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เขาปรารถนา สิ่งที่เขาปรารถนาคืออะไร ความยุติธรรมค่ะ ในเมื่อที่ผ่านมาคุณไม่เคยให้ความยุติธรรมกับเขาเลย เพราะฉะนั้น เขาก็ให้คุณแบบที่คุณให้เขานั่นแหละ เท่าเทียม ความรักที่ให้เท่าเทียม โอเค แล้วไงต่อ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม สุดท้ายนะคะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม Judgment คุณอาจจะคุยกับราศีธนูค่ะ ราศีธนู ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีตุล พฤษภกันมังกร คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม ให้เราฟัน เดี๋ยวนะคะ จริงๆ คุณมีคนคุยค่ะ คุณมีคนคุย คุณมีคนรักเข้ามาใช่ คุณมีคนใหม่เข้ามา คุณมีความรู้สึกใหม่ๆกับคนที่คุณคุยด้วยล่ะ คุณมีความรักครั้งใหม่ แต่คุณยังนึกถึงเขาอยู่ หรือคุณใจของคุณยังอยากกลับไปหาเขาอยู่ แต่ถึงการกลับไปเพราะคุณไม่สามารถให้ความชัดเจนเขาได้ เพราะถ้าคุณให้ความชัดเจนกับเขาไม่ได้ ให้ความชัดเจนกับเขาไม่ได้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถให้เขาได้ในความชัดเจนที่เขาต้องการ คุณให้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณอยากพูดคุยคุณอยากเจรจาคุณอยากส่งข้อความแต่ในความเป็นจริงๆของคุณคุณรู้ว่าคุณให้อะไรเขาไม่ได้ คุณก็พยายามจะเดินจากไปคุณรู้ว่าเขาจะไม่กลับมา โอเคเขาเรามีคนใหม่ไหมคะโอเคนะเขามีคนใหม่เข้ามาไหม เขาเป็น The Hierophant น่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคนคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ดีทีเดียวเขาอยากพูดคุยกับคุณนะการพูดคุยการสื่อสารแต่เขาจะไม่เป็นตัวเลือกของคุณหรอกเขามีคนใหม่เข้ามาไหมมีค่ะมีและรักครั้งนี้สิ่งที่เขามองเห็นเช่นเดียวกับคุณคือ Hierophant คือไพ่พระ มันเหมือนกับเขารักคุณชอบคุณเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามขนบทำนองคองธรรม ไม่ชัดเจนไม่มีอะไรในความสัมพันธ์นี้มีแต่ความที่ไม่ชัดเจนทั้งนั้นเลย เขามีคนเข้ามาค่ะคนมาจีบเขาค่อนข้างจะหลายคนอยู่แต่เขาไม่ได้ให้ความสนใจใจเขายังละล้าละลังอยู่กับคุณเหมือนเขาปักใจความรู้สึกความหลังความฝังใจที่มีแต่เขาเดินไปแล้วนะคะเขาพยายามก้าวไปข้างหน้าที่จะลืมคุณให้ได้ถึงจะมีใจก็จริงแต่เขาก็พยายามจะไปโฟกัสสิ่งที่ดีกว่าสำหรับชีวิตของเขานั่นน่ะเขาบอกว่าเขาแบกความรู้สึกแบบนี้มานานมากแล้วเขาจะไม่แบกความรู้สึกแบบนี้อีกแล้วนะคะโอเคไหมโอเค ดินดูกันเป็นเล่นๆดูกันเป็นขำๆก็ได้นะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อาจารย์บอกแล้วจะได้ มีอะไรดู <laughs> โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์การคอมเมนต์เพื่ออะไรเพื่อมาแชร์ความรู้สึกแชร์ความในใจแชร์ความรู้สึกที่มันดีต่อกันแล้วเราจะได้เป็นกำลังใจต่อกันตลอดไปนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y ถ้าคนไม่มีประเด็นเรื่องความรักที่เลิกไปแล้วถ้ารักคุณดีๆอยู่อย่าเข้ามาดูเพราะว่าคุณความรักคุณดีอยู่อ่ะคุณก็จะไม่เกิดเรื่องราวเหล่านี้เข้าใจใช่ไหมคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ